เรื่องงาน 3 ราศีนี้นะคะ ปังมากปังจริงๆ เข้ารอบมาแค่ 3 ราศีนะคะ เนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายนะคะ วงเล็บ 1 นะคะ ย้ายเข้าเรือนเกษตรเล็งดาวเสาร์นะคะ คู่ธาตุไฟนะคะคำทำนายเนี่ยเป็นของอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ มีราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีพิจิกนะคะ งานใหญ่สุดปัง ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนเกษตรเล็งดาวเสาร์คู่ธาตุไฟ ส่งกำลังให้ราศีพิจิกเด่นเรื่องงาน ราศีธนูได้ความสำเร็จนะคะ และราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งใหม่ที่ใหญ่ขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 17 กันยายน 2567 เน้นขอพรท้าวเวสสุวรรณและทำบุญเกี่ยวกับแสงนะคะ เลขมงคลคือเลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 8 นะคะ ธนูสิงห์พิจิกนะคะ มีสิ่งที่คาดหวังในเรื่องงานเกิดขึ้น และจะได้โอกาสใหญ่นะคะ ความก้าวหน้าและก็จะได้ชัยชนะในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ การติดต่อประสานงานจะมีข่าวดีที่ได้เปรียบนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่าเหนื่อยฟรีนะคะ แต่หลังจากนี้เนี่ยคุณจะเหนื่อยแล้วก็คุณจะรวยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เกิดในราศีสิงห์ ราศีธนู ราศีพิจิก น้อมรับคำทำนายกดไลค์กดแชร์สาธุ ปังปังเฮงเฮงรวยรวย อย่าลืมนะคะ ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณทำบุญเกี่ยวกับแสงนะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ หลอดไฟอาจจะเป็นเทียนอะไรอย่างนี้เนาะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการช่วยค่าไฟก็ยังได้นะคะเลขมงคลคือ 1 เลข 1 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ลองเอาไปดูนะคะว่าจะแมทกับเรื่องราวอะไรได้บ้างนะคะ นี่คือคำทำนายของอาจารย์ไว้เปิดดวง ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยค่ะ